สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวิชาสังคมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า แปดสิบแปด นะคะ นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ ในหน้า แปดสิบแปด นี้นะคะ จะเกี่ยวกับศาสนพิธีที่นักเรียนได้ดูคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะ โดยแบบฝึกหัดที่หนึ่งให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตภาพศาสนพิธีแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ภาพในหน้านี้นะคะ เด็กผู้หญิงกำลังนั่งไหว้พระอยู่ ซึ่งในคำถามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง บอกบุคคลในภาพประกอบศาสนพิธีใดนะคะ เป็นการทำบุญตักบาตรหรือการบูชาพระรัตนตรัย ข้อ หนึ่งจุดสอง นักเรียนเคยปฏิบัติเหมือนบุคคลในภาพหรือไม่ ถ้าเคยนักเรียนก็ขีดถูก ถ้าไม่เคยนักเรียนก็ขีดถูกนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม ศาสนพิธีนักเรียนเคยเข้าร่วมมีอะไรบ้าง ซึ่งตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่นทำบุญตักบาตร การบูชาพระรัตนตรัย การเวียนเทียน การฟังพระธรรมเทศนา หรือว่าอื่นๆ นักเรียนเคยทำนักเรียนก็ระบุมานะคะ โดยเขียนลงไปค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ศาสนพิธีดังกล่าวมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ก็สังเกตในภาพนะคะ ก็มีพระพุทธรูปและนักเรียนนั่งยกมือไว้อยู่ แล้วก็เรามีอาจจะมีการสวดมนต์อะไร นักเรียนก็เขียนอธิบายลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทำต่อในหน้า แปดสิบเก้า นะคะ นักเรียนวิเคราะห์ภาพการทำบุญตักบาตรแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ในภาพผู้หญิงกำลังใส่บาตรอยู่นะคะ นักเรียนจะประเมินข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ เพราะเหตุใดชาวพุทธจึงต้องทำบุญตักบาตร ข้อแรกเพื่อให้ผู้อื่นยกย่องชื่นชมว่าเป็นคนดีใช่หรือไม่ หรือเพื่อทำความดีและสงเคราะห์พระสงฆ์ให้พระพุทธศาสนายังคงมีอยู่ อ่ะ เราเลือกเอาหนึ่งข้อนะคะ ข้อ สองจุดสอง ถ้ามีโอกาสไปทำบุญที่วัด นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไร ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ อย่างเช่นแต่งกายสุภาพเรียบร้อยหรือเปล่าเวลาไปวัด เราต้องสำรวมกิริยามารยาทหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ขีดถูก ใส่บาตรด้วยความตั้งใจไหม ไม่คุยส่งเสียงดังใช่หรือเปล่า หรือว่าอื่นๆที่ควรจะทำด้วยนักเรียนก็เขียนเพิ่มเติมได้นะคะ ในข้อที่สามให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการปฏิบัติตนขณะตักบาตรโดยเขียนหมายเลขหนึ่งถึงเลขห้าลงไปตามลำดับนะคะ ลงในวงกลมหน้าข้อความให้ถูกต้อง ที่เขาให้มาคือถอดรองเท้า น้อมตัวลงไหว้พระภิกษุ ยกขันข้าวขึ้นเสมอหน้าผาก นิมนต์พระภิกษุใส่อาหารลงในบาตร ซึ่งถ้านักเรียนเคยตักบาตรนะคะ นักเรียนจะต้องนิมนต์พระภิกษุก่อน แล้วก็ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเสร็จยกขันข้าวขึ้นเสมอหน้าผาก อธิษฐานก่อนใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่อาหารลงในบาตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เราค่อยน้อมตัวลงไหว้พระภิกษุ ลองดูนะคะ นักเรียนจะเรียงตามลำดับขั้นตอนการตักบาตรได้ถูกต้องหรือไม่ ลองทบทวนอีกทีโดยการทำแบบฝึกหัดเขียนลำดับตัวเลขลงไปให้ถูกต้องนะคะ หน้า แปดสิบเก้า และส่งคุณครูมานะคะ ทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับการเรียนการสอนวิชาสังคมวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ